หมายแรกก็โดนแล้วครับ โอ้โห มาตรฐานครับ นึกว่าไม่มีครับ โห ไซส์ป๊อกๆ ครับพี่น้อง ไอ้ยะ โอ้ โดด ว่ากูได้ซื้อเหยื่อมาอีกแล้วนี่ มันเหวี่ยงไม่ได้ไกลแล้วนะครับ คันเบ็ดมันหัก <laughs> ผมไม่มีเงินซื้อครับ <laughs> มันเลยเป็นแบบนี้ อันนี้สั้นกิริตอย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบักมี่ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทดลองตีกบส่ายดูนะครับ ว่ามันจะส่ายจริงไหม เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองตัวแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ดูหมายหลังห้องน้ำครับ ป่ากล้วยครับ ทดสอบดูครับว่ากบส่ายตัวเนี้ยมันส่ายเหมือนที่เขาว่าจริงไหมฮะ หมายเช้าๆ นะครับ โอ้ แต่ดูเหมือนว่ามันรกนิดหน่อยนะครับเนี่ย มันจะมีปลาหรือเปล่า เหี้ย ไปไงเนี่ย โอ้ น้ำเยอะนะ <coughs> มีงูหรือเปล่า วัยรุ่น เอ้า หมายแรกก็โดนเลยครับ โดนตอดิครับพี่น้อง อ๋อ ส่ายอยู่ ส่ายอยู่ครับผม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เอ๊ะ มันจะมีปลาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อะไรครับพี่ หมายแรกก็โดนแล้วครับ โอ้โห มาตรฐานครับ นึกว่าไม่มีครับ โห ไซส์ป๊อกๆ ครับพี่น้อง ไอ้ยะ โอ้ ไม่รู้ว่าคลองหลังบ้านจะมีปลาอย่างนี้นะครับ โห ภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำ ไม่ได้ตัดต่อนะพี่น้อง สองไม้เท่านั้นครับผม โอ้ สุดยอดครับ อะไรครับเนี่ย กบส่ายของตลาดครับ ราคาบ้านๆ ครับ แถมคันเบ็ดพังด้วยนะครับ ผมเอามาโมเฉยๆ โอ้ นี้ปล่อยครับ ปล่อย ปล่อย ขอบคุณครับ เดี๋ยวดูไม้ต่อไปนะพี่น้อง ปล่อยครับพี่น้องเอ้ย ไซส์นี้นะครับไซส์สวยนะครับ ต้มยำทำแกงเอ้ยล่วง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  ไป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  มาดูไม้ที่สองกันนะครับพี่น้อง โอ้โหนึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว โดนตอซะด้วยเมื่อกี้นี่อ้าวเบ็ดพังแล้วมั้งนี่ ใช้ยังไงล่ะนี่ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนั่นนี่ โอ้เหยื่อไม่มาตรฐานอยู่ครับอ้าว หมายนี้อยู่บนต้นไม้ครับ เอาไงล่ะเนี่ย ตีไปทั่วโอ้โหเกือบเข้าตากรรมการนะครับ ไปอีกสักไม้นึง อ๋อโดดดีนะครับโดดดี ช่อนปักนะครับเมื่อกี้ มีเปล่าเนี่ย ไม้คลองหลังบ้านเล็กๆนะครับ อะไรครับเนี่ยติดอีกแล้ว <laughs> ติดต้นไม้นะครับ อะไรวะนี่ ไอ้ยายะไอ้ยายะ กัดอีกสิครับพี่น้อง อีกสักไม้หนึ่ง เป็นไหนเราปะเนี่ยพั่วนะถึงปลายไหมพั่ว เอ้า โอ้ ผม ไม่เคย ตกเบ็ดสักทีหนึ่งนะครับแค่อยากลองดู เพราะว่า อ้าว คันเบ็ดมันเล็กด้วยแล้วมั้งครับเนี่ยอันนี้มีแรงโน้มถ่วงมัน ตีแต่เข้าป่านะครับ เอ้า ตีแรงก็ไม่ได้นะครับป่ามันเยอะ โดดจ้องย้องย้องย้องอยู่ สายด็อกแด็ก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 โอเค ไม่มีปลาเลยครับเนี่ย ดูทรงแล้ว ที่ป่ากล้วยนะครับวัยรุ่นป่ากล้วยนะครับวัยรุ่นป่ากล้วยเหมือนเดิมนะครับโอ้บรรยากาศดีครับตอนเช้าเช้าใส่ละปลาใส่ละหมองลง <coughs> เอ้ยนี่แหละป่ากล้วยนี่เลยพี่น้อง โอ้ มีเจ้าที่ซะด้วยนะครับ <laughs> โอ้เจ้าที่กวนแต่เช้าเลยปลาฉันหายหมดแล้วนี่ เอ้า เข้าป่าอีกแล้วไงเลิกเลิกเลิกตกปลาซะแล้วเอาใหม่ดิพี่น้อง <coughs> เงียบแท้ เงียบแท้ มันเบี่ยงไม่ได้ไกลแล้วนะครับ คันเบ็ดมันหัก <laughs> ผมไม่มีเงินซื้อครับ <laughs> มันเลยเป็นแบบนี้ อันนี้สั้นจิริตอย่างนี้นะฮะผมอาจจะไม่เซียนนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยตกปลาตีเหยื่ออย่างนี้นะครับ ผมดูใน YouTube มา ผมก็เลยอยากทำตามเขาไปดูอีกทีนึงตกน้ำซะเนาะเนาะผมยูทูบเบอร์ไงนี่โอ้เฮ็ดจังไดล่ะจังซี่ป่ะโอเค อ้าว เข้าป่าอีกแล้ว เย็ดเข้ อะหยังนี่ กบคือปีนท้องจั่งซี้ มันได้บ่ล่ะนี่ เอ้า โอ้ บ่คือดอกเด้อ คันสิเฮ็ดคลิปตกเบ็ดนี่ ย้านได้ไปซื้อตลาดอยู่ ตกบ่เป็นละ เอ้า คือไปจั่งซั้น คันได้ปลานี่กูก็งึดเจ้าของคือกันล่ะนี่ ตีเทิงต้นไม้พุ้นเว้ย เอ้า พู้นน่ะ มันบ่แม่นแล้วนี่ อิหยังอันนี้ ติดอีกแล้ว เอ้า เฮ้ย มาแล้ว บ่อนมาแล้ว เอ้า บ่แม่น คนละทาง เฮ้ย ยะ ใช่ล่ะ อันละ ดึกได้ใกล้เว้ย ไหนดู จะหาใหม่ก็ไปแล้ว เอ้า เข้าป่าจั่งซั้นวะ คันเบ็ดคือหยุงสิวะ ไหนดู กัดแล้ว ปลาอหย่างวะ ปลานิลเหรอ เฮ้ย เป็นไพมาเลยว่ะตรงนี้ ปลาอะไรครับเนี่ย หน่อยเดียว บ่ถืกกะไป บ่ถืกกะไป เอา หน่อยหนึ่ง ตอนนี้มันเห็นแล้ว ไม้สองมันสิกัดบ่ เอ้า คือสิไกลแท้หำ โอ้ ไปดับ บ่ผ่าน เมีย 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 ก่อนกลับขอแก้มืออีกทีนะครับ ที่เดิม โอ้ เมื่อย ทดสอบดูก่อน เอ้า ไม่ได้แล้ว มันห่างแล้วเลยเนี่ย เฮ้ย หรือทำไม่เป็นวะเนี่ย มันคือบ่ไปไกลวะ มันติดหยังวะ